คนเนี่ยพ่อแม่ใจบุญแต่จิตดวงเดิมเคยเป็นโจรเนี่ยเกิดมาชาติเนี่ยจิตใจของมันก็ใฝ่แต่ความชั่วอยู่นั่นแหละ นี่อุปมาว่าจิตดวงเดิมก็ไม่ใช่ดวงใหม่ก็ไม่เชิง มันมาจากจิตดวงเดิมแต่ว่าดวงใหม่ก็ไม่ใช่ดวงเก่าก็ไม่เชิง อุปมาไปให้ฟังง่ายๆเรายังระลึกหน้าตัวเองได้ตอน1 เดือนว่าไงก็ไม่รู้ ยังไม่เคยเห็นหน้าตัวเองจริงๆสักทีว่าเป็นยังไง แล้วบอกก็มันวันเนี่ยแค่1 เดือนมันยังระลึกไม่ได้เลยแล้วมึงจะไประลึกชาติเลย ระลึกชาติได้ไหมได้เพราะพระเจ้าจะแบบปัจจตังทุกอย่างรู้โดยเฉพาะแต่ว่ามันปฏิบัติถึงกาล หรือปฏิบัติถึงเวลา อันควรค่าหรือปฏิบัติถึงเวลา ที่มันสมควร ถ้าเราไม่ปฏิบัติถึงเวลาที่สมควรแล้วเนี่ยอย่างไร เราก็ไม่สามารถ ที่จะรู้ที่จะเห็น ในสิ่งที่พระพุทธเจ้า หรือพระองค์ทรงตรัสไว้ให้เราได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ สิ่งที่เราจะได้เห็นได้ยินได้ฟังไปจากแก่ใจตัวเราเองนั้น ก็นอกจากเราปฏิบัติ จนเกิดมรรคเกิดผล ด้วยตัวเราเองเท่านั้น เพราะเราไปฟังบุคคลอื่นพูดให้เราฟัง เราก็เชื่อได้ไม่เชื่อก็ได้พระพุทธเจ้าไม่ตรัสว่าเราโง่ พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระสารีบุตรว่า พระพุทธองค์ทรงเทศให้พระสารีบุตรฟัง พระสารีบุตรก็บอกว่า พระพุทธองค์ถามพระสารีบุตรว่าเธอเชื่อคำที่เรากล่าวหรือเปล่าสารีบุตร พระสารีบุตรก็ตรัสตอบบอกไปว่า ข้าพุทธเจ้ายังไม่เชื่อนอกจากข้าพุทธเจ้าจะปฏิบัติรู้เห็นด้วยตัวเอง เมื่อพระสารีบุตรกล่าวถึงพระเจ้าว่าเธอนี่ฉลาด เพราะเธอไม่เชื่อ บางคนไม่เชื่อ แล้วก็ไม่ทำความเชื่อมันก็ อยู่ที่ความคิด ของตัวเองเท่านั้น โดยไม่พิจารณาว่าไม่เชื่อมันต้องทำจึงจะได้เห็น ในเมื่อไม่เชื่อแล้วก็ไม่ทำ มันก็เลยได้แต่สิ่งที่ ไม่เชื่อ ด้วยตัวเองเท่านั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติที่ให้พิจารณา เอาเองว่า ตัวเรานี้ เกิดมาก็หลายภพหลายชาติเพราะอะไร เพราะอวิชชา คือความโง่ ความโง่มันมาห่อหุ้มบังจิตบังใจของเราไว้ ให้มืดมิดบอดสนิท ไม่ให้เห็นของสว่างเพราะอะไร เพราะอายตนะภายนอกภายใน626รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นตัวรับเอากิเลส เอากิเลสเข้ามาแฝง เอากิเลสเข้ามาครอบงำปัญญาของเรา อวิชชาจึงไม่รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราเป็นผู้ประจักษ์แล้วรู้แล้ว ว่าเราเกิดมานี้ มีแต่ทุกข์ คำว่ามีแต่ทุกข์ทุกข์คืออะไร ทุกข์คือความไม่สบาย เราในเมื่อไม่สบายอะไรเล่าเป็นเหตุให้ไม่สบาย เพราะมีสังขาร สังขารคือร่างกายบางคนบอกไม่ทุกข์จะมีเงินมีทอง ไม่จริง เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่รู้จักทุกข์มากกว่า ลองไม่ให้มันกินสิ ลองไม่ให้มันนอนลองไม่ให้มันอาบน้ำลองไม่ให้มันขี้มันเยี่ยว ไม่ให้มันแต่งตัวไม่ให้มันไปไหนมาไหนถามว่า ทุกข์หรือเปล่า นี่ก็คือทุกข์ทุกข์โดยสัจจะ สัจจะคือความเป็นจริง ความเป็นจริงในเรื่องทุกข์แต่คนเรามักมองข้าม ทุกข์เหล่านี้ โดยไม่เห็นทุกข์ในตัวเอง มักมองไปดูทุกข์ที่อื่น ไม่รู้ว่าทุกข์คืออะไร ไม่สบายใจก็ทุกข์เพราะอะไร เพราะอารมณ์ความอยาก ความไม่พอ เมื่อคำว่าไม่พอความใคร่ในกิเลสตัณหา108,009จึงก่อให้เกิดทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งไหนไม่ได้ดังใจตัวเอง ไม่สบายใจ นั่นก็ทุกข์ ถ้าได้ดังใจตัวเองก็สุข สุขแบบนั้นเรียกว่าโลกียสุข คือยังไม่ใช่สุข ที่จีรังและยั่งยืน แต่เป็นสุขที่ลวงโลก ที่กิเลสมันหลอกพวกเรา ให้หลงเพลิดเพลินไปกับกามคุณ กับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ต่างๆเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเอง